ผงชูรส น้ำปลาจักหน่อยครับผม แล้วก็ต้นหอมครับผม สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองป่ายเบอร์สุขุสุคนพบพอเป็นประจำคือเก่าครับผม มาครับ เมนูแรกนี่ได้เมนูแซ่บๆมาอีกแล้วพี่น้อง ของฝากจากยโสครับผม เสียวันกลับบ้านมาวันได้หนูมาฝากครับ ได้หนูผูกมาสองตัว เลยมาขัวครับพี่น้องขัวใส่ผักซี่ผักหอมบัวเฮา เดี๋ยวไปจัดเครื่องจัดการหนูกันครับค่อยมาลงมือขัวกันครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วซับไปลงมือขัวครับบัดนี้มาโขลกเครื่องพี่น้อง พริกตะไคร้กระเทียมหอมแดง โอเคครับผม ประมาณนี้แหละครับผม ใส่พริกลงไปครับ ล้วนหนูใส่เครื่องใส่น้ำปลาแดกก่อนเด้อพี่น้อง ขัวให้หนู สุกจักหน่อยก่อนพี่น้องยังไปเติมน้ำ อืมกลิ่นหอมเลยพี่น้องเอ้ยหอมน้ำปลาแดก โอเคผมหนูก็สุกดีแล้วก็ใส่ น้ำล้างโคกลงไปครับ โอเคผมรอเดือดไปมาปรุงรสกันครับผม มาครับหนูสุกแล้วครับปรุงรสครับบัดนี้ รสดี ผงชูรส น้ำปลาจักหน่อยครับผม ชิมรสชาติครับ อืมรสชาติสุดยอดแล้วก็ใส่ผักลงไปพี่น้อง ผักชีลาวแล้วก็ต้นหอมครับผม โอ้กลิ่นหอมขึ้นมาทันทีเลยพี่น้องเอ้ยกลิ่นหอมผักชีลาวบ้านเฮา หอมห่วยๆเลย อืม คั่วหนู ใส่ผักชีลาวหอมบัวพี่น้องหรือว่า แกงอ่อมหนูเหรอพี่น้อง นี่ครับ หอมห่วยๆเดี๋ยวรอผักสลัดอีกจักหน่อยครับผม โอเคครับผม ขัวหนูเฮาก็เสร็จเรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟครับ มาพี่น้องเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขัวหนูอ่อมหนู
มาเลยครับเด้อสวัสดีปีใหม่พี่น้องเด้อครับ
อืม โอ้มันเลยครับเนี่ย
คลิปแรกคลิปแรกในปีวันนี้
ว้าย
แม่นบ่ปีนี้
คลิปแรกของปีได้นี่
เออสวัสดีปีใหม่ทุกผู้ทุกคนนะครับสุขภาพแข็งแรง
อืม อืมขัวหนู
ปีใหม่ก็แหกในครัวหนูเลย
<laughs> ขัวหนูแรกของปีแล้วนะ
อืม พอเดิมอาหารดีอยู่ปีนี้
อืม อาหารตามฤดูกาล
อืม อ่าบ่ได้กินนัวเลยบ่น้อง
อืม
หากินยาก
บ้านเฮาบ่ค่อยมีเด้
นี่ก็ได้เนี่ย
อืมแค่อยู่บ้านเจ้ายังมีได้กินอยู่เนี่ย
อืม ไปสั่งเลย
บ้านผมนี่ติ
น้องมัน ไปหางมาในมือละโตมาหยังก็ไปตู้เย็นหน่อยๆจะพิษเอา
บ้านผมบ่มีจ้ะ
กันไผบ่หานี่กันจะไปอาศัยว่าซื้อเขากินบ่มีไผขายเลย
หาซื้อบ่ได้พร้อมนะ
บ่ ไว้ใจพี่น้อง
อืม บางจังหวัดนะก็ไปหาก็ได้หลายเด้อ
เดี๋ยวเล่า
บ่แล้วจังหวัดในไทยนี่แหละ จังหวัดใดบ่ผมก็เบิ่งเห็นได้โอ้ได้หลายเลย
บ้านเฮาหาสิเป็นอย่างเนี่ย
อืม
มีอยู่หายาก คนหากินหลายหนัง
คนหลายคนหนูบ่
อืมหลายแม่ตัวนกเจ้า
บ่
เออมันมีเอียดหน้าปังมันมากินบักหอย
อ๋อ
กินเขียด
นกเจ้าหรือนก ปากห่าง
นกปากห่างก็มี
อืม
นกเจ้านกกระย่างก็มีเด้
นี่เบิ่นน่ะ
อืม
โอ้มันตัวน้อยเลย
อืม
ตัวเดียวอ่ะ
อืมนี่
กินเบิดเงี้ยนหมดเลย ใช้ผักจะไรอ่ะ นี่แล้วผัก
อืมยังมาเศร้ามือผมไปหอดมา
อืม
ยังมาเศร้าไปยามกันอีกตัวหนึ่งแล้วมาปิ้งให้กินได้อย่างหนังหนาหยำกรุบกรุบเลย
โอ้ยหนังหนาเนาะหนูพุกเนาะ
อืม แล้วแม่มันลุกแล้วมันก็ย่างเนี่ย อืมของทางมันขึ้นมา ถ้ากันบ่ข้านหน้าบ้านเฮาก็พอได้กิน
อืม
หลอดปลาเลยครับโอ้สีหลอดปลา
เอาพี่น้องเนี่ยเออนี่ครับ
บางหัง
อ่า หนาบักหนาหนาเอ้ยหนังบักหนาหนาเลยครับ อืมเอาไอ้เสีย กับแต่ว่า
อืม ยำกรุบกรุบ
อืมครับพี่น้องเอ้ยเนี่ย นี่ครับผมอืม เห็นเข้ากันดีเลยครับผักหอมบัวกับผักซีเหล้า นี่พี่น้องหนังหนาหนาเนี่ย อืมเหลือครับผมอืม กับตอดปลาชะโด โอ้สุดยอดเลยครับพี่น้องนะ
มาเลยครับเรื่องตอนเกรงใจ้นี่แหละ
เอ เกี่ยงวินลิ้นกันแล้วครับ
ตอนเกรงใจ
ขัวหนู เฮ้ยเอา
หัวคือว่า
แซ่บๆด้วย ขัวกับออมละอันเดียวกันละ เอ้ยเนี่ยเดี๋ยวสุดยอดอีหลี
แบบครับว่าสุดยอดครับ เดี๋ยวอยู่สองตัวอยู่ครับ
อืม
เดี๋ยวว่ามือรุ่น
นี่เออ โอเคผมได้ขอบคุณครับเขามาชมมากฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ
ฝากเนี่ย
สำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้ปอนคลิปหน้าครับสวัสดีครับ